625 รอบที่2นะคะกับ LegendOfMermaid เนาะจากค่าย FunGaming เราต้องไปถึง 1,875 ก็ เริ่มจาก 5 ก่อน รอบที่แล้วจะถึงก็ไม่ถึงนะคะ ทีนี้ไปไกลกว่าเดิมอีกจะเล่น 10 แต่แบบก็กลัวจะแย่ เราจะ 10 ลองดู 10 ได้ เข้าดีๆนะ เอาเราต้องไปถึงสักเกือบ 1,900 เลยนะ ยิงไปตั้งหลายดอกโดนแต่ครึ่งนึง ไม่เข้า พวกเข้าไม่เข้ามังกรอ่ะ ไม่มีอะไรเข้าเลยโอ้โหสุดยอด ทำไมล่ะ ว้ายกดผิด
Why are you so passionate?
อุ้ย มีโอกาสขึ้นมาเป็น 1,400 แล้วตอนนี้ ขาดอีกเท่าไหร่500ได้ถึงเกิน 1,200 นะคะรอดไป อ้าวอ๋อเอ้าทำไมยอดมันขึ้นมาก่อน 1,800 6 1,875ทำไมอันนี้มันขึ้นมาก่อนที่ไอ้นี่จะขึ้นซะอีกอะ มันขึ้นมาก่อนที่เราจะกดหมุนวงล้ออีก ถึงเถิดนะพีซ ฉันเหนื่อยแล้วทำไมเธอไม่เข้าให้ฉันหน่อยล่ะ นั่น ไม่เข้ากันเลยนะ 1,500แล้วเว้ย ยูนิคอร์นนั่นก็ไม่เคยเข้าให้อยู่แล้ว ไม่ค่อยอยากจะยิงเท่าไหร่ ลองดูเผื่อฟุกนี่ไม่เข้าเลยตัวเล็กๆก็จะไม่ มันจะไอ้นี่จะถึงก็ไม่ถึงสักทีล่วงลงมาอีกแล้วเนี่ย ไม่เข้าอะไรให้เลยนะคะ ไปถึงขนาดนั้นแล้วยังไม่เข้าให้อีก ค่อนข้างเหนื่อย อ่ะ เมื่อกี้เราไปเท่าไหร่ 1,500 1,600 เนาะ
You broke my light bulb!
เข้าหน่อยสิแม่เอ้ย ตัวใหญ่ก็ไม่ค่อยจะเข้าให้หรอกนะกระเด้งกระดอนไปไม่โดนอะไรเลย
Aren't you afraid of my hammer?
ได้อะไรนะฉลามมา นางเงือกธรรมดายังไม่ให้ฉันเลยนะ มาดูกันซิว่าเรือจะให้เราหรือเปล่า
Well, you won.
1,400 1,600แล้ว 1,800นะ 1,900ไม่ใช่ 1,800อีปลาตัวเล็กนี่ไม่เข้าให้ฉันเลยเธอ เรือ เรือ โอ้ยเรือไม่เข้าเลย ติด ปลาวาฬอีกนะ เรือไม่เข้าเลยนะ แย่เลย แบบนี้ก็แย่สิครับ แมงกะพรุนอีก600จะถึงสักทีไหม 1,800 1,900เนี่ย จะถึงกี่โมง มันไม่ถึงสักทีนะ มันเป็นยังไง เนี่ยตัวเล็กๆบางทีก็ไม่เข้าให้เนี่ย พอมันขึ้นไปได้มันก็ล่วงลงมาอีกแล้ว นางเงือกสักทีป่ะ เอ้ยเป็นเหนื่อยเป็นท้อ
Broke my light bulb.
ฉันต้องเล็งแบบระยะไกลเหรอ พวกเธอเล่นไม่เข้าให้ฉันกันเลย อีตัวข้างหน้าเนี่ยไม่เข้า อ้าวโอเค อ๋อยังไม่ถึง 1,875เนาะไอ้ 1,870ตีไปกับ 1,900 ฟุกฟุกแกล้งๆเข้าหน่อยได้ไหมล่ะ อ่ะพาเลทอีก จะมีโอกาสเข้าไหมน้อง อีก300เนี่ยให้กันไม่ได้เหรอ400สิ
You broke my light bulb.
เฮ้ยเข้าอีกสิมันจะได้ดูมีความหวังหน่อยชีวิตเนี้ย
You broke my light bulb. Broke my light bulb.
จะอยู่ที่เดิม 1,700ยังเหลืออีก200สู้เขา สู้เขา
Aren't you afraid of my hammer?
เฮ้ยถึงสักทีโอ้โหกว่าจะถึงได้เท่าไหร่ 1,872ตีไป 1,900ได้300ก็โอเคอยู่ ไปต่ออีกนิดนะคะ เผื่อได้เพิ่มหน่อยให้มันดูได้อะไรเพิ่มบ้างชีวิตนี้จะไม่ได้อะไรแล้ว เมื่อกี้เท่าไหร่ 2,300เนาะ ก็อยู่แถวๆนี้แหละ 2,300ตัวใหญ่ๆไม่มีอะไรเข้าให้เลยเนี่ยอยู่แถวๆนี้ว่ายเต็มไปหมดแต่ไม่เข้า ไม่เข้าเลยแม่ ล่วงละเนระนาด จะกลับขึ้นไปได้ไหมล่ะไม่ยอมหยุดตั้งแต่เมื่อกี้
Afraid of my hammer?
เรือยังได้ไม่ค่อยฉ่ำเลยนะ 2,370ก็ยังดีที่กลับขึ้นมาได้นึกว่าจะกลับขึ้นมาไม่ได้แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเรือจะได้ไหม นางเงือกไม่มีซ้ำเลยเหรอ ลองไหม25เผื่อเรือจะแบบ เข้าให้ช่ำๆหน่อย นี่ไง ได้เรือมา1,500ไปดีกว่าพอใจแล้วค่ะ <laughs> ได้1,000กว่านะ
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย